เออเมื่อคืนตอนพักเบรกคอนเสิร์ตอ่ะคุณ
เมื่อคืนไปกินเหล้าเพื่อนมา
กินเหล้ากับเพื่อนอ๋อ
กินลาบ
ที่ไหนครับ
ที่ไหนไกลไหม
แถวๆเอ่อแจ้งวัฒนะ
อ๋อ
เพื่อนผู้ชายผู้หญิงครับ
พูดน้อยครับพูดน้อยพูดน้อย
นี่แพนด้า
ตอนจบตอนจบคอนเสิร์ตเมื่อวานไปไหนครับ
เออ
อ๋อเมื่อวานนะครับไปขูดหินปูน
<laughs> ได้ข่าวว่าเขื่อนแตกครับ
เออเขื่อนแตกครับเดี๋ยวได้ซ้อมเพลงก่อนเพลงนี้ยากมากหมีแพนด้าหมีแพนด้า หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
ต่ำ ต่ำอีกนึงครับต่ำอีกนิดนึง
หมีแพนด้า
ครับ
เสียง
หมี
มี
ใครทำไมมันตั้งไม่สูงเลยวันที่สองเหรอ
อันนี้ตำแหน่งที่สองครับ
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักดูดูไป
นักร้องมาออดิชั่น
ต่ำ
โอ้ยมันส่องใส่ปากครับ
ต่ำต่ำกว่านี้อีกได้ไหม
ได้ หมีแพนด้าหมีแพนด้า
ต่ำกว่านี้อีกได้ไหม
น่าจะได้นะ หมีแพน น่าเห็นบาปพูด
แสดงว่าของนี่เล็กมาก
เฮ้ยเขาว่า
เสียงดัง
โคตร
คนเสียงต่ำยิ่งใหญ่ยิ่งต่ำยิ่งใหญ่
ไม่ใช่ยิ่งต่ำยิ่งเล็ก
จริงเหรอพี่
จริง เขาว่ายิ่งต่ำยิ่งใหญ่
อ๋อใช่ไหม
ยังไม่ต่ำพอเอาอย่างต่ำ
ใช่ไหมพี่
สวัสดีครับพี่เจ้ย
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีสมาชิกมาเพิ่มใหม่
อ๋อนี่
แนะนำให้รู้จักหน่อยครับ
อ่ามือแซกครับ สวัสดีครับ มือแซกมือแซกมือแซก
มืออะไรนะ
มือเซ็ก
แซก
มือเซ็กครับ
แซกนะ
อันนี้ มือคาราลลุย
ลุยตั้งแต่มีเพื่อนนี้รู้สึกจะไม่เหงานะ
โอ้ยไม่เหงาเมื่อก่อนยืนยืนอยู่คนเดียว เป่ายืนอยู่คนเดียวเหงาเหงา
แต่ถ้าให้ดีนะถ้ามีทอมโบนมาอีกนะ
อ่าได้ได้ได้
เพลงกรุงเทพนี้จะ perfect มากเลยนะครับ ฝากไปถึงพี่สองนะครับ
เออ
ถ้าถ้ามีทอมโบนจะ work นะครับพี่สองพี่นัน
สวัสดีครับผม
วันนี้พกเบียร์มากี่ขวดครับ
<laughs> ถามทำไมอย่างนั้นออกสื่ออย่าไปพูดความเอาจริงเรื่องจริงมาพูดเล่นสิครับ
เออเออไม่ดีไม่ดีแค่สองขวดเอง
ไม่ดีไม่ดีแค่สองสามขวดเองต่อวัน ต้องมีต้องแบบเขาเรียกกระตุ้นหน่อยนะฮะสวัสดีแฟนคลับคุณนิปิ๊กติ๊กปานานะฮะ
เออ นี่คือ ของคุณเป้ครับคุณเป้คุณเป้ครับ
เอาของคุณเป้เลยครับ อันนี้นันหวานกรอบครับ
อืมอะไรนะนัน
อันนี้
นันหวานกรอบ
นี่คือชายชราในร่างหนุ่มนะครับ ไม่ยอมแก่ไม่ยอมแก่อันนี้ท็อปโรเซ่
ครับ
นี่ท็อปโรเซ่ ทำไมถึงเรียกท็อปโรเซ่ครับ
อ๋อชอบกินโรเซ่ครับ
อ๋อ
ชอบกินเบียร์
ชอบกินเบียร์ มีอะไรพิเศษนอกจากนั้นไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะครับเป็นน้องท็อปที่น่ารักที่สุดในวงนะครับ นี่
ไปทางไหนต่อครับ
ครับ
โอ้เรือหัวหน้าวงครับเรือหัวหน้าวงยังไม่ขึ้นมา
อ่ะ เออเดี๋ยวหัวหน้าวงมาเอาฝากฝากติดตามช่องหน่อย
อ่า
ฝากติดตาม
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อช่องเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไว้ตั้งที่หลังตอนคลิปออกแล้วกัน
เอาไว้ตั้งทีหลังนะครับนี่คือเจ้าของรายการนะครับ
อ่าเป็น มีค่ายเพลงด้วยครับพี่
โอ้มีค่ายเพลงด้วย
ครับ
ตอนนี้มีศิลปินกี่คนแล้ว
อ่าตอนนี้จากศิลปินสองคนเหลือคนเดียวแล้วครับ
<laughs>
เหลือติ๊กปานาคนเดียวครับ ชื่อค่ายกระแทกเงียบเรคคอร์ด
อะไรนะ
กระแทกเงียบเรคคอร์ดครับ
กระแทกเงียบไว้ก่อน
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หัวหน้าวงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมา หัวหน้าวงมาแล้วเว้ย
สวัสดีครับ
อันนี้หัวหน้าวง
ว้า ตอนเช้านี่ตอนเช้าต้องไปบิณฑบาตแล้วกลางคืนกลับมาถึงจะ มาทำงานดนตรีอีกที
สาธุ เฮ้ยพูดเป็นเล่นไป
ไม่จะแพ้
อันนี้เจ้าของค่ายอีกค่ายหนึ่งครับ
นี่นี่นี่
อารามหลวงเรคคอร์ด
อารามหลวงเล็ก
<laughs> อารามลงเลยก่อน นี่คือคนผู้ผู้กำกับบนเวทีทุกอย่างนะครับ ก็คือน้องเกมนะครับนี่
สุดยอดแล้วครับ
ครับนี่
เวทีเนี้ย
<laughs>
เกมพันลำ
เกมพันลำเอออย่าลืมนะพันลำอ่ะโอเคได้เวลาแล้ว
ตอนนี้เราหิ้วกีตาร์มาแล้ว
เวลาของเรานี่มือกีตาร์
ลาลาคลิปไปหน่อยครับ
ลาลาคลิปให้หน่อยด้วยมือกีตาร์โซโล่ของเราครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
บายครับ